ออกแบบฉากหลังด้วย Pattern Adobe Illustrator อันนี้เราสามารถเอาไปทำออกแบบ Backdrop หรือว่าทำเป็น Background ก็ได้นะครับ ด้วยการใช้วิธีการสร้าง Pattern ด้วยโปรแกรม Adobe Illustrator นะครับ เราก็มาเริ่มกันจากเครื่องมือ Artboard Tool เลือก New Artboard แล้วก็จัดวาง ต่อมาก็มาที่เครื่องมือ Rectangle Tool Alternate ค้างไว้คลิกหนึ่งครั้งนะครับ พี่จะเลือกสร้างสี่เหลี่ยมที่ แปดสิบ พิกเซลนะครับ ความกว้าง แปดสิบ พิกเซล ความสูงก็ แปดสิบ พิกเซล จากนั้นก็กดโอเค หลังจากนั้นนะครับ พี่ก็จะเลือกสี่เหลี่ยมอันนี้เป็นสีฟ้า แล้วก็มาเลือกที่เครื่องมือ Selection Tool คลิกทิ้งไปครั้งหนึ่งก่อน หลังจากนั้นก็มาที่เครื่องมือ Line Segment นำมาวางที่จุดทะแยงแบบนี้ ให้มันเป็นจุด Anchor Point ก็คือจุดสี่เหลี่ยมสีขาวแบบนี้ แล้วก็กดเมาส์ค้างไว้ดึงลากเส้นไปให้มันจากมุมสู่มุมไปสู่จุด Anchor Point ด้านล่างแบบนี้ แล้วก็ปล่อยมือ หลังจากนั้นก็มาที่จุด Anchor Point ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเมาส์ แล้วก็ดึงลากไปสู่จุด Anchor Point ที่ทะแยงลงมาแบบนี้ แล้วก็ปล่อยมือ คือพี่ต้องการตัดสี่เหลี่ยมอันนี้นะครับ อันนี้เรามาเลือกที่ Selection Tool ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็เลือกทั้งหมดแบบนี้ เราจะเห็นได้ว่าเราจะตัด คือเราลากเส้นเอาไว้ เพื่อที่จะตัดสี่เหลี่ยมให้มันกลายเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ สี่ชิ้น เราก็เลือกใช้ Selection Tool เลือกวัตถุแล้วก็เส้นเอาไว้นะครับ เส้นไม่ต้องสั่งความหนาแล้วก็ไม่ต้องสั่งสีนะครับ ก็ให้สั่งเป็น none นะครับ หลังจากนั้นก็มาที่ Windows มาที่ Pathfinder Pathfinder ก็มาเลือกคำว่า Divide จากนั้นก็คลิกเมาส์ขวาสั่ง Ungroup ตรงนี้มันถูกตัดออกไปแล้วนะครับ จากนั้นพี่ก็จะ Ctrl Z กลับมา สำหรับตรงนี้พี่จะเลือกสร้างสีนะครับ อันนี้จะเป็นสีฟ้า เอางี้ก่อน พี่จะเลือกทั้งหมดแบบนี้ แล้วก็กดชิปค้างไว้ เอาเมาส์มาวาง เอา selection tool มาวางไว้อย่างนี้ เมื่อเกิดลูกศรโค้งๆอย่างนี้ เราก็กดชิปค้างไว้ แล้วก็จับหมุนให้มันปลายแหลมๆชี้ขึ้นไปด้านบนแบบนี้ หลังจากนั้นตรงนี้ก็จะเป็นสีฟ้า ตรงนี้พี่จะเลือกเป็นสีน้ำเงิน ประมาณนี้ จากนั้นตรงนี้นะครับ พี่จะเลือกเป็นสีนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเลือกเป็นสีน้ำเงิน สีนี้ ไม่ใช่แล้ว ตรงนี้จะต้องเป็นสีน้ำเงินสีหนึ่งเนี่ยครับ จะต้องเป็นสีนี้นะครับ หลังจากนั้นพี่ก็จะใช้ selection tool นะครับ พี่จะซูมเอาออกไป เพื่อให้ได้เห็นหน้าต่างทั้งหมด อันนี้พี่จะปิด close box ไปก่อน พี่ก็จะเลือกวัตถุชิ้นนี้เอาไว้ หลังจากนั้นก็มาที่ Object มาที่ Pattern มาที่ Make สำหรับตรงนี้นะครับ Name พี่จะใช้คำว่า New Pattern Tool นะครับ ท้ายๆพี่จะเลือกเป็น Grid by Column แบบนี้ ตรง Width นะครับ พี่จะลองปรับดู ปรับให้มันชิดกันเข้ามาแบบนี้ ให้มันเหลือช่องว่างระหว่างตรงเนี้ยน้อยๆนะครับ ให้เหลือสักประมาณ สักประมาณนี้ หกสิบห้า ส่วน Height ก็ค่าตามตัวเลขนี้เลยนะครับ แล้วก็ Copy เราก็จะลองมาเลือกกันดูนะครับ อันนี้ เจ็ดคูณห้า พี่จะเลือกเป็น เจ็ดคูณห้า มาได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็กดคำว่า Done จากนั้นตรงนี้เราจะ delete ทิ้งไปหรือจะเก็บเอาไว้ก็แล้วแต่นะครับ Pattern ที่เราสร้างมันจะเข้ามาอยู่ใน Swatches เนี่ยนะครับ New Pattern ทู เนี่ยนะครับ แล้วก็จากนั้นเราก็มาที่เครื่องมือ Rectangle Tool Alternate ค้างไว้คลิกหนึ่งครั้งนะครับ จะเลือกสร้างสี่เหลี่ยมที่ หนึ่งเก้าสองศูนย์ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ พิกเซล แล้วก็ความสูงที่ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล กดโอเค จัดวางให้คลุมหน้า artboard ทั้งหมด Pattern ก็จะเข้ามาอยู่ในนี้ด้วยนะครับ ในถาดสีของเรานะครับ เราก็เข้ามาแล้วก็เข้ามาเลือกตรงนี้นะครับ New Pattern สอง เลือกปุ๊บ เราก็จะได้ Pattern ที่มีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ออกแบบฉากหลังด้วย Pattern Adobe Illustrator ทำง่ายๆนะครับ สามารถทำเป็น Backdrop หรือว่าจะทำเป็น Background ก็ได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอนะครับ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ yura555 ได้นะครับ สวัสดีครับ